ครับวันนี้ก็ไปทำงานอีกแล้วครับ เดินทางทุกวัน ทำงานให้มีความสุขครับ สุภาษิตโบราณบอกว่า คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล นะครับแต่วันนี้นี่เริ่มจะกลับตาลปัตรแล้วนะครับว่า คบคนพาล ถ้ามีความจริงใจก็ไม่ผิดครับ คบบัณฑิตไม่จริงใจก็ไร้ผลครับ นี่คือ สโลแกนช่วงนี้นะครับ แต่ก่อนนี่เขาจะบอกว่าคบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล แต่จริงๆตอนนี้นี่เริ่มจะไม่จริงแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่า คบคนพาลถ้าจริงใจก็ไม่ผิด คบบัณฑิต ไม่จริงใจก็ไร้ผล นะครับก็ ให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ ทำงานทุกวันให้มีความสุข ไปไสไป กินหยั่งกินนะครับ อยากกินอะไรกินครับอยากไปไหนก็ไปครับ ก็ขอให้มีความสุขครับ